สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการวิเคราะห์ถดถอยพหุ ในมิติของการทดสอบตัวอย่างอคติ หรือ Sample นะครับ Selection bias diagnosis นะครับ ชุดความรู้เกี่ยวกับการวิเคราะห์ถดถอย ผมได้ทำการอัปโหลดขึ้นแล้วบางส่วนนะครับ ท่านสามารถติดตามชมและ รับฟังได้นะครับผ่าน YouTube สำหรับคลิปนี้เป็นการทดสอบตัวอย่างอคติหรือ Sample นะครับ Selection bias diagnosis นะครับ ดังนั้น เรามาควรทำความเข้าใจเกี่ยวกับอคติในการเลือกกลุ่มตัวอย่างก่อนนะครับ อคติในการเลือกกลุ่มตัวอย่างก็คือการเลือกตัวอย่างที่ไม่ได้เป็นไปตามโอกาสความน่าจะเป็น และตัวอย่างนั้นไม่ได้เป็นตัวแทนของประชากรนะครับ ดังนั้นความสำคัญของเรื่องนี้ก็คือความเป็นตัวแทนของกลุ่มตัวอย่างนะครับ ว่ากลุ่มตัวอย่างที่เราเลือกหรือจะใช้ในการวิเคราะห์เป็นตัวแทนของประชากรได้หรือไม่นะครับ เพราะว่าผลการเลือกตัวอย่างจะมีผลต่อการวิเคราะห์นะครับ ซึ่งจะนำไปใช้ generalize หรือนำไปใช้ ในประชากรทั้งหมดได้นะครับ กลุ่มตัวอย่างนะครับมีความสำคัญต่องานวิจัยอย่างไรนะครับ ถ้ากลุ่มตัวอย่างถูกเลือกนะครับ อย่างมีอคติผลการวิจัยก็จะขาดความน่าเชื่อถือ และการนำไปใช้ก็จะเกิดความผิดพลาดนะครับทำอย่างไรให้กลุ่มตัวอย่างที่ศึกษาสามารถสะท้อนถึงความเป็นประชากรได้นะครับ ก็คือกลุ่มตัวอย่างจะต้องถูกเลือกตามโอกาสความน่าจะเป็น การ สุ่มจะต้องเป็นไปตามระเบียบวิธีวิจัยนะครับ ตัวอย่างทุกตัวอย่างจะต้องมีโอกาสที่จะถูกเลือกเพื่อเป็นตัวแทนของประชากรได้นะครับ ปัญหาอย่างหนึ่งของ การ มีอคติในการเลือกตัวอย่างก็คือ กรอบการสุ่มตัวอย่างมีความลำเอียงนะครับ อาจจะเกิดมาจากสาเหตุที่ บัญชีกลุ่มตัวอย่าง ล้าสมัยนะครับ ไม่เป็นปัจจุบันนะครับ แล้วก็มีการซ้ำซ้อน ของกลุ่มตัวอย่างนะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ ก่อนที่จะทำการสุ่มตัวอย่างนะครับ บัญชีตัวอย่างควรจะทำการปรับปรุงให้เป็นปัจจุบันนะครับ แล้วก็ลดตัวอย่างที่มีการซ้ำซ้อนนะครับ เพื่อให้กลุ่มตัวอย่างเป็นตัวแทนของประชากรทั้งหมดได้อย่างแท้จริงนะครับ อีกกรณีหนึ่งก็คือการที่ผู้ถูกเลือกให้เป็นตัวอย่างนะครับ บางครั้งเมื่อตัวอย่างที่ถูกเลือกแล้ว เราติดตามไปเพื่อเก็บข้อมูลกลับไม่พบนะครับ บาง งานวิจัยนะครับ มีความเข้มงวดทางด้านระเบียบวิธีวิจัยมาก จะทำการติดตามกลุ่มตัวอย่างนั้นนะครับ ไปอย่างน้อย 4 หรือ 5 ครั้งนะครับ ทุกครั้งจะมีการจดบันทึกว่าไปเมื่อไหร่นะครับ ไม่พบแล้วทำการติดต่อยังไงเพื่อจะให้ได้ สัมภาษณ์กับกลุ่มตัวอย่างนั้นนะครับ บางงานวิจัยนะครับ ก็เพิกเฉยในมิตินี้ไปนะครับสำหรับงานวิจัยที่เพิกเฉย กลุ่มตัวอย่างที่ไม่พบในครั้งแรก แล้วก็ไม่ทำการสัมภาษณ์เลย ก็จะทำให้งานวิจัยนั้น ขาดความน่าเชื่อถือ หรือมีอคติในการเลือกกลุ่มตัวอย่างนะครับ กลุ่มตัวอย่างไม่ตอบนะครับ ไม่ตอบคำถามนั้น เช่นเป็นคำถามที่ละเอียดอ่อน หรือสะเทือนใจต่อผู้ตอบ ผู้ตอบไม่ประสงค์จะตอบ หรือผู้ตอบไม่ให้ความร่วมมือนะครับ เช่น ไม่ร่วมมือในการตอบแบบสอบถาม หรือไม่ให้ความร่วมมือในโครงการนะครับทำให้เกิด ผลที่ลำเอียงขึ้นก็คือข้อมูลนะครับขาดหายไปนะครับ ซึ่งในกรณีก็เข้าข่ายของการ เป็นตัวอย่างอคตินะครับ ก็คือได้ตัวอย่างมาอย่างอคตินะครับ อีกกรณีหนึ่งนะครับ ก็คือกลุ่มตัวอย่างที่ยินดีให้ข้อมูลนะครับ กับกลุ่มตัวอย่างที่ไม่ให้ข้อมูลนะครับ จะมีคุณลักษณะทางประชากรเศรษฐกิจที่เหมือนกันหรือแตกต่างกัน นั่นเป็นสิ่งที่เราจะต้องทดสอบนะครับ เพราะว่ากลุ่มที่ให้ข้อมูลกับกลุ่มที่ไม่ให้ข้อมูลนะครับ ถ้าเกิดมีความแตกต่างกัน ผลการวิเคราะห์ก็จะเกิดความลำเอียงนะครับ และไม่น่าเชื่อถือนะครับนำมาสู่การทดสอบ การเลือกตัวอย่างแบบลำเอียงนะครับ ในมิติของเงื่อนไขของการใช้สถิติอ้างอิงนะครับ เราจะพบว่า กลุ่มตัวอย่างจะต้องเป็นการกระจายตัวแบบปกตินะครับ และตัวอย่างจะต้องมีความเป็นตัวแทนของประชากรที่ศึกษา ตัวอย่างที่ได้มาจะต้องเป็นการสุ่มตามโอกาสความน่าจะเป็นนะครับ ถ้าหากไม่เข้าข่ายทั้ง 3 ประเด็นนะครับจำเป็นจะต้องมีการทดสอบความลำเอียงในการเลือกตัวอย่างนะครับ เพราะ ถ้าไม่เช่นนั้นจะทำให้ข้อมูลขาดความเป็นตัวแทน และผลการวิเคราะห์ไม่น่าเชื่อถือนะ ตัวอย่างของการทดสอบอคตินะครับ กรณีที่ใช้เป็นตัวอย่างนี้ก็คือผลการศึกษา ผลกระทบของแหล่งน้ำทางการเกษตรที่มีผลต่อการย้ายถิ่นออกของนะครับเกษตรกรในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยนะครับ ในการศึกษานี้พบว่านะครับตัวแปรที่ศึกษานะครับ มีจำนวนนะครับเคสประมาณ 2,500 นะครับ 2,500 ถึง 2,600 นะครับแต่มี ข้อมูลบางส่วนนะครับที่มีข้อมูลขาดหายไปนะครับ เช่น ข้อมูลปริมาณน้ำฝน ข้อมูลจำนวนวันฝนทิ้งช่วง และข้อมูลความชื้นนะครับ มีข้อมูลขาดหายไปประมาณ 500 กว่าๆนะครับ หรือราวๆ 20% ของข้อมูลนะครับ ที่ missing ไป ดังนั้นเมื่อทำการวิเคราะห์ข้อมูลส่วนนี้ก็จะไม่สามารถวิเคราะห์ในสถิติขั้นสูงต่อไปได้นะครับ จึงเกิดปัญหานะครับว่าการขาดหายข้อมูลนี้นะครับได้อาจมีความลำเอียง จึงนำมาสู่การทดสอบตัวอย่างอคตินะครับ วิธีการทดสอบนะครับ เราใช้แนวคิดในการทดสอบ โดยผ่านการวิเคราะห์ถดถอยพหุนะครับ โดยกำหนดให้ตัวแปรอิสระนะครับที่มีปัญหาเรื่องข้อมูลที่ขาดนะครับ เราเลือกเฉพาะตัวแปรที่ต้องการทดสอบเท่านั้น เช่นปริมาณน้ำฝนจำนวนวันฝนทิ้งช่วงระดับความชื้นนะครับ หรือ GMI นะครับ GMI เรียกอีกอย่างหนึ่งคือดัชนีความแห้งแล้งทางการเกษตรนะครับ ดูว่าตัวแปรอิสระนี้มีผลต่อตัวแปรตาม หรืออัตราการย้ายถิ่นออกหรือไม่นะครับ โดยทำการทดสอบด้วยวิธีการวิเคราะห์ถดถอยพหุนะครับนำตัวแปรเหล่านี้มาทดสอบวิเคราะห์กับตัวแปรตามนะครับ เทคนิคที่จะใช้ในการวิเคราะห์ก็คือการใช้เทคนิคตัวแปรหุ่นนะครับ เพื่อพิสูจน์ว่าการมีข้อมูลและไม่มีข้อมูลสามารถทำนายตัวแปรตามได้หรือไม่นะครับ ถ้าสามารถทำนายได้ก็แสดงว่าการมีข้อมูลและไม่มีข้อมูลมีผลต่ออัตราการย้ายถิ่น ดังนั้นข้อมูลที่เราใช้ จึงนะครับไม่สามารถที่จะนำไปวิเคราะห์ต่อได้นะครับ ที่ทำการทดสอบจะต้องทำการแปลงตัวแปรอิสระก่อนนะครับ ว่าตัวแปรอิสระนะครับที่ทดสอบที่มีข้อมูลจะต้อง recode ใหม่นะครับ recode ข้อมูลที่มีอยู่นะครับ ตัวอย่างที่มีข้อมูลนะครับจะต้อง recode เป็นเท่ากับ 1 ส่วนตัวอย่างที่ไม่มีข้อมูลจะต้อง recode เท่ากับ0นะครับ ดังนั้น สำหรับตัวอย่างที่มีปริมาณข้อมูลปริมาณน้ำฝนนะครับ จะเท่ากับ 1 ตัวอย่างที่ไม่มีข้อมูลปริมาณน้ำฝนก็จะเท่ากับ0นะครับ แล้วก็แทนค่าไปนะครับ เมื่อทำการแทนค่าเสร็จแล้วก็นำไปสู่การวิเคราะห์ ถดถอยพหุนะครับ กับอัตราการย้ายถิ่นออกนะครับ ผลการทดสอบ การถดถอยพหุหรือ multiple regression นะครับ อันนี้เป็นผล output นะครับ เราจะพบว่าการมีข้อมูลของปริมาณน้ำฝนนะครับ ไม่ significant การมีข้อมูลปริมาณ จำนวนวันฝนทิ้งช่วงก็ไม่ significant การมีข้อมูลระดับความชื้นก็ไม่ significant นะครับ แล้วก็ผลรวมของโมเดลก็ไม่ significant นะครับ ดังนั้นนะครับ เราก็พบว่านะครับผลการวิเคราะห์ถดถอยพหุนะครับ การมีข้อมูลกับไม่มีข้อมูลนะครับทำนายตัวแปรตามไม่ได้นะครับ เมื่อไม่ significant นะครับ นักวิจัยก็สามารถตัดตัวอย่างนั้นทิ้งไปได้นะครับ โดยไม่เกิดอคติในการเลือกกลุ่มตัวอย่างนะครับ ท่านสามารถติดตามรายละเอียดนะครับ เพิ่มเติมจากบทความต้นฉบับได้นะครับ จากบทความวิจัยนะครับ เรื่องผลกระทบของแหล่งน้ำทางเกษตรที่มีผลต่อการย้ายถิ่นออกในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยนะครับ ในวารสารนะครับ วิธีวิทยาการวิจัยปี ที่ 16 ฉบับที่ 1 นะครับ มกราถึงมีนาคม 2546 หน้า 135 ถึงหน้า 154 สามารถติดตามผลงานต่างๆของผมใน YouTube ได้ชอบใจกดไลค์ แบ่งปันกดแชร์ ติดตามกด Subscribe นะครับ ขอบคุณที่ท่านรับฟังครับ สวัสดีครับ